เพชรเม็ดงามวามแสงแววแพรวพรายเพลิน ข้าลอยเลิศลำมณีสีเขียวขาว อาชีวะเพชรบุรีมณีวาว คู่แสงดาวแสง
วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี เริ่มก่อตั้งในปีพุทธศักราช 2477 ที่พระราชวังรามราชนิเวศ หรือวังบ้านปืน ใช้ชื่อว่า โรงเรียนการเรือนและฝึกหัดครู ประกาศนียบัตรเพชรบุรี ต่อมาในปีพุทธศักราช 2482 ย้ายมาอยู่ที่เลขที่ 300 ถนนราชวิถี ตำบลคลองกระแชง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ปัจจุบันใช้ชื่อว่า วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี
สกาว
บุคลานุสรณ์ที่สำคัญของวิทยาลัย พระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภชและเจ้าจอมมารดาเลื่อน
ธงเขียวขาว
พระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภชทรงเป็นพระราชโอรสองค์ที่ 75 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับเจ้าจอมมารดาเลื่อน และสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2452
วราภรณ์อุรุพงษ์
วิทยาลัยจึงยึดถือวันที่ 20 กันยายนของทุกปีเป็นวันสำคัญ เรียกว่าวันสถาปนาวิทยาลัย
แก้วเจ้าจอมมารดาเลื่อนเรืองอุไร
วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี ได้ให้บริการทางการศึกษาแก่เยาวชนชาวเพชรบุรี สร้างชื่อเสียงจนเป็นที่ชื่นชมและได้รับความไว้วางใจจากชาวเมืองเพชรบุรีมาโดยตลอด
อาชีวะเพชรระเพชรรัตน์สกาว
วิสัยทัศน์เป็นวิทยาลัยคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้เรียนมีทักษะวิชาชีพ
ธงเขียวขาว
ปรัชญาสถานศึกษา เรียนดี ฝีมือเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม สัมพันธ์ชุมชน
ทุกสมัย
อัตลักษณ์ คุณธรรมเด่น เน้นวิชาชีพ เอกลักษณ์ ทักษะดี มีคุณธรรม น้อมนำความพอเพียง อัตลักษณ์คุณธรรม รู้หน้าที่ มีวินัย จิตอาสา วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี เปิดสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และระดับปริญญาตรี ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง แบ่งเป็น 4 ประเภท คือ ประเภทวิชาพาณิชยกรรม คหกรรม ศิลปกรรม และอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ประเภทวิชาพาณิชยกรรม สาขาวิชาการบัญชี ระดับ ปวช และระดับ ปวส สาขาวิชาการตลาด ระดับ ปวช และ ปวส สาขาวิชาการจัดการสำนักงาน ระดับ ปวช และ ปวส สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ระดับ ปวช และระดับ ปวส สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ประเภทวิชาคหกรรม ได้แก่ สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ ระดับ ปวช และระดับ ปวส สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ ระดับชั้น ปวช และระดับ ปวส สาขาวิชาการบริหารคหกรรมศาสตร์ สาขาวิชาแฟชั่นและสิ่งทอ ระดับชั้น ปวช และระดับ ปวส สาขาวิชาเทคโนโลยีแฟชั่นและเครื่องแต่งกาย ประเภทวิชาศิลปกรรม ระดับ ปวช สาขาวิชาวิจิตรศิลป์ สาขาวิชาออกแบบนิเทศศิลป์ ระดับ ปวช และระดับ ปวส ประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว สาขาวิชาการท่องเที่ยว ระดับ ปวช และ ปวส สาขาวิชาการโรงแรม ระดับ ปวช และระดับ ปวส ระดับปริญญาตรี หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต เปิดสอนสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาการโรงแรม และสาขาวิชาการตลาด กิจกรรมส่งเสริมผู้เรียน การศึกษาดูงาน ดนตรี การกีฬา รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ผลงานของวิทยาลัยโดยนักเรียนนักศึกษาเป็นที่ประจักษ์ และได้รับรางวัลจากการประกวดหลายรางวัลด้วยกัน รางวัลนักเรียนพระราชทาน นายรชานนท์ ลบบุตร นักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีที่ 2 สาขาวิชาการตลาด เข้ารับรางวัลพระราชทาน ประจำปี 2562
สวัสดีครับ ผมนายราชานนท์ลบบุตร เป็นศิษย์เก่าของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี ผมจบแล้วมีงานทำแน่นอนครับ ผมได้เรียนที่นี่ ผมได้วิชาความรู้ความสามารถในสาขาวิชาที่ผมได้เรียน และสามารถไปต่อยอดในอนาคตได้จริงครับ ตอนนี้ผมได้ทำงานแล้วครับ เป็นผู้จัดการสาขาเพชรบุรี 4 บริษัทปิโตรเลียมไทยคอร์ปอเรชั่น และสิ่งที่ผมภาคภูมิใจมากที่สุด คือรางวัลนักศึกษารางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา 2562 ครับ
นายพังปกรณ์เพชรน้อยครับศิษย์เก่าวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีในระดับชั้น ปวช และ ปวส สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ ปัจจุบันรับราชการเป็นนักพัฒนาชุมชนอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านทานอำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรีครับ การเรียนที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีทำให้มีโอกาสในการทำงานสูงมากครับ ครั้งแรกผมได้รับราชการในตำแหน่งเจ้าพนักงานสรรพากร โดยใช้วุฒิการศึกษา ปวส ครับ ต่อมาสอบเข้าทำงานได้ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ก็ใช้วุฒิปวส เช่นเดียวกัน การเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นก็สามารถทำได้ครับ ผมเรียนต่อในระดับปริญญาตรีและปริญญาโทตามลำดับ ต้องขอขอบคุณวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีที่ช่วยให้ผมประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี จะยึดมั่นในความดีงาม มุ่งพัฒนาเยาวชนของประเทศไทย ให้มีความรู้และมีคุณธรรม เป็นพลเมืองดีของชาติต่อไป